อันนี้คือเราจะมาทำ
หมดกว่าทำเอาลง
มาเร็วๆเข้ามาเข้ามาพวกมาเร็วๆเออ
ก็โยนปีมาให้
ขอบคุณครับ
ตำโค้งนี่สิค่ะแข่งกันตำ
ถูก
เอ้ย
เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะแขก
มันก็แน่อยู่แล้วตัวผู้ตั้งแซ่บบักพริก
เรา เราทำไปให้แขกรับเชิญเรากิน
ป้านาชิมใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวก็รู้
เฮ้
นะ
ย
นี่
ลุงห้ามบอกนะคะว่าโค้งไหนเป็นของใคร
ใช่โอเค
ป้านากิน
จะใส่พริกกี่เม็ดก็ใส่เอา
ป้านากินเผ็ดเออกระโดดกระเด้งไปแล้วไป
เป็นต้องเด้งต้องเด้งกันนี่
โคกไหนถูกใจป้านัทต้องได้อะไร
เฮาต้องหลอกเลียนแบบลุงเลยเฮาฉลาดพ่อ
นี่ อันนี้ อันนี้เขาเรียก เน็ต อันนี้เขาเรียกอะไร
ครบ
ครกอันนี้เด็ขออีกทีขออีกทีขออีกทีเสียงแบบเมื่อกี้น่ะ
คนน่าสิตกใจ
อ่ะโคกอะไรโคกอะไร
อันนี้
อันนี้โคก
เอออันนู้นเนี่ย
อันนี้กวาง
เอาเอาไปไป
ผมเนี่ย
ก็จากกูอยากนอนกูเสืองเลยอะเอ้าทำไมต้องตำล่ะคะ เราไม่เหมือนใครเราก็ต้องไม่ตำเออเออโกงเขาด้วยจ๋าเอามาทำไมคะ
เอามาถือ
บางทีโคกแตกเนาะ ค่าแรงวันนี้ไม่ต้องเอากันละมั้งป้านัทอย่าเพิ่งออกมา
ว่าอย่าเพิ่งออกมา ไปก่อน
นี
อย่าเพิ่งออกมา
่เอาเจ้า
ถ่ายคลิปอยู่ครับ
เอาจะเอาเท่าไหนเลือกเอา
ป้านัทก็เลยจะเห็นลุงป้านัทก็เลยจะเห็นนะ
มาเร็วๆ
มานะไปก่อน
เออ
อย่างวะ
อุ้ยเบิงเบิงเบิงปิวไปวุ่นหมดแล้ว เอาซ้อนมาทำไมเราไม่ต้องการ เอา
นี่น้ำปลาว้าว
หนูว่าลุงแกล้งป้านัทแล้วแหละ
ปลาปลาเนี่ยไปต่ำพิเศษเลย
กรรมการเราเราจะกินได้ไหม
อันนี้อะไรอ่ะ
ผงนัว
มีน้ำตาลไหมคะ
มีอยู่ชั้นนั่นเอง
เอาใส่ใส่ใส่เครื่องปรุงอันอื่นได้เหรอคะ
ได้แล้วแต่
หนูจะใส่น้ำมันหอย
ได้ใส่ได้หมดเลย
เอ้ยป้านัทชิม
ของเจ้า อยู่หัวลงบ้างโอ้ย
ลุง ลุงก็ไล่เปรียบหนูตรงนี้แหละหนูหัวเนาะ
อืมอ่ะโอเคของค่อยเสร็จแล้ว ทีนี้
อุ้ย
เจ้าเสร็จหรือยัง
เอายังยังประทันใส่ใส่ผงชูรสเยอะ
เออทีนี้ก็ให้เวลา ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อืมเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หนูยังไม่เสร็จ
ไป
หนูอยากใส่น้ำปลาตาล
นี่ ก็ไปเอามาใส่เร็วๆนี่เร็วๆเร็วๆเร็ว
แค่ตอนบอกอันม่วงก็รู้แล้วว่าของ
เขย่าเขย่าอย่างนี้เลยนะนี่อืมปะ
เสร็จแล้ว
เด็ก
เสร็จแล้ว โอเค ตั้งไว้
กลัวครกแตกสิ
ปิดไว้เออ โอเค
ให้หนูกินเองหนูก็กินเด้ออีหยังว่าไหลไปน้ำปลาของกันบ่
เลยเลย
ว้ายเดี๋ยวพี่ไปเรียนได้ล่ะ
เห็นไหมคะ
โอ้ยไปแล้วมึง
ลูกใส่ของใคร
นี่น้ำ
ป้าดเบิ่งน้ำปลาหนูขวมโคกเลย
น้ำ น้ำตาล
โอ้ย
น้ำตาลมันละลาย
มาหาเห็ดกันเนาะ
อ่าเสร็จแล้วทีนี้ใช้
โคกไอ้เบิ่งแม่มึงเบิ่งกูเจ้าสากกูได้เจ้าเนี่ย
อ่ะ จานในครัวให้เลือกคนละหนึ่งใบจัดจานให้สวยที่สุดเท่าที่ทำได้เด้อ
เป็นคนอันนั้นคนนะ
เออแต่งให้สวยที่สุด โอ้
ห้าบาทเด้อค่าจานห้าบาท
นี่เร็ว <coughs> ให้เลือกจานไหนก็ได้ <coughs>
อันนี้ไงเพราะว่าเพราะว่าไปใจวะ
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวหมดเวลาเด้อ
อุ้ยเดี๋ยวมาแย่งซีนได้ไหม
เดี๋ยวหมดเวลา โอเค ไปแต่งเอา แต่งใส่ผักใส่อะไรตกแต่งให้สวยงาม อืม
หนูจะเอาอันไหนอ่ะ
แล้วแต่
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกว่าอันนี้ก็ใหญ่พูด
ติ๊กตอกติ๊กตอกโอเค ไปเลย นี่ ตกแต่งให้สวยงาม นี่ เอาแบบที่เด็ดที่เด็ดเลยนะ
อุ๊ย ลุงอ่ะ ลุงแกล้งหนูเฮ็ดหยังอ่ะ
แกล้งอะไร
ป้าดนั่นเห็นปะเห็นปะว่าแล้วตัวนั่งหาอีกแล้วว่าหันเนี่ย
โอ้ย
ว่า
จานไม่ง่ายจะแกล้งได้หรอ
โอ
นี้
ย่โคกับยายจานกับยายมาดิ
นี่แล้วเราก็จะมี
โอ้ยมันทำอหย่างมันพวกมึงแพ้คันเนี้ยป้านัดดูลุงแอบใส่น้ำปลาหนูเฉมเลยพวกเกี่ยวดิ เอาเอาได้เหรอคะพวกนั้นอ่ะ
ได้
เอา
เพื่อความสวยงาม
ก็แต่เราเฟซบ้างแม่แม่เท่า
นี่
ลุงอ่ะลุงทำอะไรหนูมองอยู่นะ
อะไรกำลังแต่งจานอยู่นี่
แม่บอกเมีย
เจ็บค่ะเจ็บเจ็บเจ็บอย่าแกล้งคนอื่นนะ
กสิโกกันเถอะนะนะ
ไม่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 
เกลือเกลือเกลือ
ไม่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 
เร็วเร็วสิมันไม่เห็นลูก
นี่แล้วก็มีอะไรมันใส่นี่
นู่นนู่นพูนู่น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 เอาสีสีแดงสีเหนือสวย อันไหนคะ นู่นนู่นนู่น
นี่
สวยสวยสวย
หนูหนูไม่เน้นให้เห็นของ
เอาไปยังขึ้นเอาโคกใส่น้ำมาบ่เข้าใจ เห็นว่าจานใหญ่ก็จะเสียเอาเปรียบผู้อื่นหลาย เอาให้สวยดิเอาให้สวยดิ
เอาให้สวยๆนะ
เอาให้สวยดิเอาลุงทำไมมีพริกล่ะ
นี่มาแล้วมา เออ
ทำไมลุงมีพริกคน่เดียวอ่ะ
นี เอ้าอยู่ในรังเลยไม่ไปเอามาเนาะ
อ๋อเม็ดลืมไม่เบิดเลย
นี่ อันนี้คือของน้อง ของของน้องเนทอันนี้คือของไทยอุดรเด้อ นี่
เอาเอา
อันนี้คือน้องของ
เอาลุงอย่าเพิ่งถ่ายหนูเออโอ้ยสร้างเหตุ
น้องผู้โอ้ เตะหลัง หลังเกะกะ หลังเกะกะ เตะหลังเลย
เฮ้ยต้องไปต้องไปเอาไอ้นั่นมาใส่อีก
อะไร
ไอ้แดงๆไอ้สีม่วงๆเนี่ยมันไม่พอ
อะไร สีม่วงๆพอแล้วพอแล้วไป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 
พอแล้วพอแล้ว
อ้าวหมดเวลา
เอาหมดเวลาโกรธ
เอาเอาต่อให้ต่อให้เอาต่อให้อีกมา
เอาทำไมมันมีปลาร้าอยู่ตรงนี้อ่ะ
โคกมั้ง
ครบมั้ง
อ๋อปลาร้าปลาร้าทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร
โอเค นี่ อันนี้ของน้องผู้เด้อ นี่ อันนี้ของไทยอุดร อันนี้ของน้องมิตรเออนี่
ต้องต้องถ่ายตรงนี้มันค่อยสวยเออ
เออ เอาเลยเอาเลย
มันต้องถ่ายเนี่ยโอเคค่ะ
โอ้ยหกอือไปรวด
เย่ อีหยังไปไปแล้ว นี่ โอเค ปิดคลิปไม่หน่อยแล้ว